ครับ อันนี้ก็จะเป็นการเข้ารหัสนะครับ เพื่อใช้เป็นจำนวนแบบคิดเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเข้ารหัสอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยที่เราจะใช้เรียกวิธีการเข้ารหัสแบบนี้แบบที่ใช้ one complements นะครับ เรามาดูการถอดรหัสก่อน อันนี้คือ Code นะครับ 4 บิต วิธีการก็คือว่า โอเค ก็แบ่งออกเป็น sign bit นะครับ บิตแรกเนี่ยนะฮะ ถ้า sign bit เป็น 0 นะครับ ค่าของมันก็จะขึ้นอยู่กับ binary ได้เลยนะ binary อีก 3 บิตที่เหลือก็คล้ายๆ sign magnitude เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า 3 บิตหลังเป็น 0 0 ก็คือค่า 0 3 บิตหลังเป็น 1 1 ก็คือค่า 7 นะครับ ก็ใช้แทนตัวเลขที่ไม่ติดลบเหมือนกันนะครับ อันนี้ในกรณีอีกครึ่งตารางหลังนะครับ กรณีที่ sign bit เป็น 1 ปุ๊บนะครับ เราจะหาค่ามันได้ยังไงนะครับ ถ้า sign bit เป็น 1 ปุ๊บ เรารู้ได้ก่อนเลยว่าอะไรครับ มีเครื่องหมายลบแน่นอนนะ มีเครื่องหมายลบแน่นอน แต่ว่าค่าของมันคืออะไร อย่างเช่น ในกรณีของ 000 เนี่ยนะครับ ถ้าไปทำ ones complement ก็คือการกลับบิตเนาะนะกลับบิตออกมาปุ๊บเอาทั้ง Code เลยนะครับ ไปกลับบิต 1000 ปุ๊บ จะกลับเป็น 0111 ใช่ไหมไอ้ตัวนี้คืออ่านได้ว่า 7 เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะเป็นการแทนค่าลบ 7 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างในตัวสุดท้ายเนี่ยแถวสุดท้ายเนี่ยนะครับ บิตสูงสุดเป็น 1 ถูกไหมแล้วบิตที่เหลือ 3 บิตเป็น 1 หมด ก็แสดงว่าเป็นเลขที่ลบแน่นอน การหาค่าว่ามันลบเท่าไหร่นะครับ ก็คือทำ ones complement เหมือนเดิม พอทำ ones complement คือการกลับบิตเนาะ มันก็จะเป็น 0 0 0 0 0 หมดเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็คือแทนค่าลบ0นะครับ นี่ก็คือวิธีการถอดรหัสเนาะ ก็คือดู Code ก่อนแล้วมาหาค่านะครับ วิธีการถอดรหัสเป็นแบบนี้สำหรับ one complement เนาะนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะมีค่าซ้ำ0กับลบ0ด้วยเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับต่อไปเรามาดูวิธีการเข้ารหัสนะครับสำหรับการเข้ารหัสแบบ one complement บ้างนะครับเราจะเข้ารหัสมันยังไงนะครับ การเข้ารหัสก็คือเรามีค่าอยู่ก่อน แล้วเราก็จะสร้าง Code ขึ้นมานะครับ ฉะนั้นจากสไลด์ก่อนหน้านี้เราทราบแล้วนะครับว่าช่วงของ 4 บิตเนี่ย sign number เนี่ยก็คือตั้งแต่ลบ7ไปจนถึงบวก7นะโอเค เราก็จะยกตัวอย่างในช่วงนี้นะครับตัวอย่างแรกนะครับ กรณีที่ค่าคือ 6 นะทำยังไงนะครับ เวลาเข้ารหัสค่าเป็น 6 เราเช็คก่อนว่าโอเค 6 เป็นตัวเลขที่มากกว่า 0 เนาะเพราะฉะนั้นบิต sign เป็น 0 แน่นอน อีก 3 บิตที่เหลือก็ใช้ค่า binary ของ 6 เลย 6 เวลาเราเขียนเป็นฐาน2ก็คือ 110 นะครับ ก็จบเลยครับก็ง่ายๆ พูดง่ายคือค่าที่เป็นบวกปุ๊บนะฮะแล้วอยู่ในช่วงปุ๊บก็เปลี่ยนเป็นค่า binary แล้วก็เติม0ไปข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีการเข้ารหัสสำหรับเลขบวก ต่อมานะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างของเลขลบบ้างดูตัวอย่างลบ4นะครับ -4 โอเคครับ-4อยู่ในช่วงที่เราสามารถเข้ารหัสด้วยวิธีนี้ได้ นะครับ แน่นอนครับ มันเป็นลบบิตสูงสุดต้องเป็น1แน่นอนเพราะฉะนั้นต้องหาอีก3บิตมาใส่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ วิธีการก็คือว่า เอาตัว ค่า4เนี่ยมาเขียนเป็น binary นะมาเขียน binary ก็จะเป็น4เขียน binary ก็คือ100นะครับ นะ แล้วก็ หา ones complement ของมันนะครับก็กลับบิตเลยก็กลายเป็น011ใช่ไหมก็เอาไปใส่011ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น รหัส นะครับแบบ ones complement นะที่แทน-4ก็คือค่านี้ครับก็คือ1011นะ1011โอเค นี่ก็คือการเข้ารหัสตรงๆไปตรงมานะครับก็คือใช้คือแปลง ดูทีละบิตละบิตก็คือไปทำในฐาน2เนาะก็คือคิดไซน์ก่อนแล้วก็คิดไอ้เลขที่เหลือนะครับว่าจะคิดใส่ตรงๆหรือจะเอาหา one complement มาใส่ จริงๆแล้วนะครับผมจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เป็นวิธีลัดก็แล้วกันนะครับให้นักศึกษาใช้หาคำตอบได้เนาะตัวคำตอบได้ ว่าเราจะเข้ารหัสมันแบบไหนนะครับถ้าเรามีตัวเลขอยู่นะฮะ เช่น6เข้ารหัสมันแบบไหนเราก็เข้าไปตรงๆเลยครับ6ก็ คิดเลยว่าไอ้4บิตเนี่ยนะ เขียนเป็นฐาน2 4บิตเขียนได้ยังไงก็0 1 1 0ก็จบเลย ก็จบแต่ถ้าเป็นเลขติดลบ เลข4เนี่ยนะครับนักศึกษาไปดูครับว่าไอ้4บิตเนี่ย นะถ้าตามระบบ binary แล้วเนี่ย4บิตนี่ค่าสูงสุดอยู่เท่าไหร่ ก็คือ2กำลัง4ลบ1ก็คือ15ถูกไหมครับ แล้วนักศึกษาไปดูครับว่าอะไรบวก4แล้วได้15นะครับ นะ4บวกอะไรแล้วได้15คำตอบก็คือ11ถูกไหมครับ11งั้นนักศึกษาเอา11เนี่ย นะครับมาเขียนเป็นฐาน2 11เขียนเป็นฐาน2ก็คือ1011นะครับ นะอันนี้ฐาน2นะอันนี้ฐาน10นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขลบ4เนี่ยนะครับเราเห็นว่าติดลบปุ๊บเราก็ไปดูว่าบวกอะไรเราได้15 15นี่มาจาก2กำลัง4ลบ1นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูจำนวนบิตด้วยเนาะนะฮะ ก็จะเป็นคำตอบได้เหมือนกันนะก็จะเป็นคำตอบได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าทำไมถึงเรียกวิธีลัดครับเพราะว่าเราไปคิดใน decimal เนาะเพราะว่ามนุษย์เราคุ้นเคยกับ decimal มันก็เลยจะใช้ตัวคำตอบได้ง่ายกว่านะครับ เรามาดูภาพรวมของ sign number ที่เข้ารหัสแบบ one complement นะครับออกมามันก็คล้ายๆกับระบบ sign magnitude นะครับก็คือบิตสูงสุดเป็น sign บิตบิตเครื่องหมายเนาะ ที่เหลือก็เอาไว้คิดขนาดเพียงแต่ว่าถ้าเป็นบวกก็คิดตรงๆถ้าเป็นลบก็คิด one complement เอานะครับ ต่างกันตรงนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้10บิตค่ามันก็จะอยู่ใน ลบ7ถึง7นะถ้า 8 บิตก็เป็นเหมือนกันเลยครับคือลบ127ถึงบวก127นะก็คือเป็นไปตามสมการนี้แหละนะครับคล้ายกัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดโค้ดที่มันซ้ำกันอยู่ก็คือ0บวก0ก็ลบ0นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วไอ้การเข้ารหัสแบบ ones complement เนี่ยมันก็ให้คุณสมบัติ นะ performance ของมันเนี่ยเทียบเท่ากับการเข้ารหัสแบบ sign magnitude เลยนะครับแต่อาจจะดูว่าเป็นซับซ้อนนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องไปหา complement ขึ้นมาด้วย แต่อย่าลืมนะครับการหา one complement ในระบบฐาน2เนี่ยมันง่ายมากเพราะว่ามันแค่การกลับ ขั้วเท่านั้นเองนะครับจาก0เป็น1 1เป็น0เนาะ อ่ะ เราลองมาทำตัวอย่างกันนิดหนึ่งนะครับผมใช้ตารางเดิมเลยนะครับที่ใช้ ตัวอย่างของ sign magnitude เนาะนักศึกษาจะได้เอาไปเทียบกันว่าเข้าโค้ดแบบ sign magnitude กับเข้าโค้ดแบบ one complement เนี่ย นะมันเป็นแบบไหนเนาะอันนี้ก็ผมเขียนรหัสให้ครบก่อนนะครับส่วนนี้คือรหัสนะครับ อันนี้ก็ 9 อันนี้ก็2เนาะ9นะครับบิตสูงสุดเป็น 1 แสดงว่าเป็นเลขติดลบแน่นอน โอเค ค่ามาแล้วครับ ปึ๊บ001ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ก็กลับบิต ก็กลายเป็น1 1 0อ่านได้เท่าไหร่ครับ6นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ลบ6นะครับ หรือนักศึกษาจะใช้ พิจารณาเป็นวิธีลัดเลยก็ได้โอเคเป็น1ติดลบแน่นอน ค่าโดยรวมมันคืออะไรครับ9 9บวกอะไรได้15ก็คือ6อย่างเงี้ยนะครับนะ ต่อไปครับอันนี้2นะฮะงั้น ตัวนี้เป็นไม่ติดลบเนาะแล้วก็อ่านค่าได้เลยครับก็คือ2ใช่ไหมครับ4ก็เหมือนกับ2ครับค่าไม่ติดลบก็สามารถใส่ได้เลยก็คือ0แล้วก็ใส่เลข4ได้เลยนะครับค่า4ตัวนี้ก็เป็น 0x 4ใช่ไหมอันนี้ก็คือ4ธรรมดา ลบ4แล้วครับ ลบ4แถวสุดท้ายติดลบฉะนั้น sign bit เป็น1แน่นอน4เนี่ยเวลาเขียนเป็นฐาน2ก็คือ100ใช่ไหม เวลาหา complement ของมันก็กลายเป็น0 1 1ใช่ไหมครับก็กลายเป็น0 1 1อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอะไรครับเนี่ย1011เนาะ นะครับ เป็นฐาน16ก็คือ b นะครับ อันนี้ก็คือ11นั่นเอง